เดี๋ยวเราไปด้านในหมอชิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 6:45นะครับ รถออก ทุ่มครึ่งนะครับ 19:30นะครับ เราจะไปที่ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะครับ
ตอนนี้เราก็จะเดินไปขึ้นรถนะครับ ที่ชานชาลาที่ 114 นะครับ เราก็จะเดินข้ามมาทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถที่เราจะไปนะครับ ไปโขงเจียมนะครับ อำเภอโขงเจียม เดี๋ยวก็ใกล้ได้เวลารถออกนะครับ ผมก็จะเดินขึ้นไปขึ้นบนรถนะครับ นี่ก็เป็นภายในรถนะครับ รถของเชิดชัยทัวร์นะครับ รถไปอำเภอโขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ตัดในใส่ตัดในแคปคัทบ่ตัดในใส่
มีวิดีโอตัดต่อ
ตัวนี้ก็จะมีผ้าห่มมาให้นะครับหนึ่งผืนนะครับ ก็แพ็คอย่างดีนะครับ แล้วก็มีน้ำให้ขวดหนึ่งนะครับ อยู่บนรถนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลารถออกนะครับ ทุ่ม 20นะครับ ออกจากหมอชิดนะครับ ออกจากกรุงเทพ ก็ถึงโขงเจียมก็น่าจะประมาณ7 โมงเช้านะครับ7 โมง ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศหมอชิดนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ไป อำเภอโขงเจียมนะครับ ก็ครั้งแรกกับการนั่งรถทัวร์ไปโขงเจียมนะครับ ก็ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่ารถเขาจะไปจอดที่ไหนบ้างนะครับ ผมก็ไม่เคยไปนะครับ ก็ไปครั้งแรกของผมเหมือนกัน ก็จะถ่ายเท่าที่ผมถ่ายได้นะครับ เพราะบางทีผมอาจจะหลับนะครับ นี่ก็เพิ่งออกมาจากหมอชิดนะครับ เท่าที่ผมรู้มาก็น่าจะไปเส้น ทางร้อยเอ็ดนะครับ พยัคฆภูมินะครับ ไปทางนั้นนะครับยโสธรนะครับ แล้วก็ อำนาจเจริญแล้วก็โขงเจียมนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าซื้อมาลูกหนึ่งก็พอ มาตำเอา เดี๋ยว
ตรงนี้เขาก็ขึ้นทางด่วนนะครับอันนี้ก็เป็น
หาไก่มาย่าง ย่างแล้วตำใส่ไก่
ช่องเก็บเงินค่าผ่านทางด่วนนะครับ
ไก่ย่าง
ก็ขึ้นทางด่วนนะครับ ก็ดีนะครับ ก็เร็วนะครับ รถไม่ติด
นานๆไปกรอบ เหมือนอยู่ผมอ่ะผมวิ่งมาเป็นปีคนเดียว แล้วพอมีต่อแล้วผมจะวิ่งคนเดียวทำไม
ตรงนี้เขาก็มารับคนนะครับที่ประตูน้ำพระอินทร์นะครับ ก็มาจอดรับผู้โดยสารนะครับ ก็เชิดชัยทัวร์ผมก็เคยนั่งแค่2ครั้งนะครับ สายอีสานไปนครพนมครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสระบุรีนะครับ แยกไป เข้ามิตรภาพนะครับ ไปนครราชสีมาสระบุรีนะครับ ตรงนี้ นี่ผมจำได้ครับ รถเขาก็จะมาจอดเอาเบอร์เกอร์นะครับ ตอนผมไปนครพนมเหมือนกันครับ
หิวยัง
ผมไปนครพนมครั้งหนึ่งกับเชิดชัยนะครับ อันนี้รอบ2ที่ผมไปกับเชิดชัยนะครับ ไปอำเภอโขงเจียม เขาก็มาจอดเอาเบอร์เกอร์เอามาแจกนะครับ เบอร์เกอร์ก็อร่อยนะครับ แล้วเขาก็ขึ้นมาแจกครับ แล้วผมก็ได้เบอร์เกอร์มาครับ ร้อนๆเลยนะครับ จับดูร้อนๆอุ่นๆเลยนะครับ ทานได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือโคราชนะครับ
เป็นไรอีกนะเบอร์สอง
เขาก็มาจอด รับประทานอาหารนะครับ ที่จุดพักรถของ เชิดชัยทัวร์นะครับ เขาก็จอดพัก ให้ผู้โดยสารลงไปทานข้าวนะครับ ตรงนี้นะครับ มันเป็นของ
กดปล่อยมันก็เด้ง
บริษัทเชิดชัยนะครับ เชิดชัยทัวร์เลยนะครับ ผมก็จะลงไปเข้าห้องน้ำนะครับ
จังหวะมันโดนแตะแช่ไปเลย
พอเข้าห้องน้ำเรียบร้อยผมก็จะไปหาอะไรดื่มนะครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรนะครับ ก็มีขายนะครับ ตรงนี้ครับ มีข้าวด้วยนะครับ
ใช่เหรอเอาวะ
หลังจาก ทานอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะไปขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวรถก็จะออกนะครับ รถจอดครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะครับ เดินทางต่อครับ
บ่มักของเขา เขาเบิ่งดีอยู่แต่เขาบ่เคยสนใจ ของคนอื่น
เข้ามาใกล้กูเด้อกระโดดใส่นะ
อือ
จับแป๊บ
เขาโยกโยงสิเขามีสิทธิ์เมาได้อยู่นี่ก็ มันก็มียาวว่าอะไร
ก็บ่เคยมาสายนี้เนาะ
อืม
ใส่กี่รอบแล้วปวด
ผมเคยไปแต่นครพนม
ก็
ใส่กี่รอบตาทั้งมือ
ฉันก็ไปอุดรก็ไปแค่นี้เองเหรอ
มือทั้งตาทั้งมือแหละ
แม่นบ่ ถ้าเป็นอุดร
แข็งแข็งดื้อ
ก็รถก็มาเข้าที่ สถานีขนส่งนครราชสีมานะครับ แห่งที่2
ถ้าเด็กน้อยไปเรียน เป็นสัตว์ ดีก็บ่ฟัง
ก็เขาอาจจะมาลงเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ถ่ายรูป
เพราะว่าเขาคงไม่
สิไปดูมันมีสีทั้งไทยทัน
ได้ให้คนลงไปนะครับ เพราะว่าเขาจอดให้ ทานข้าวที่จุดพักรถเชิดชัยทัวร์แล้วนะครับ
บ่คือหลานยายพร
เขาอาจจะมาลงเวลา
เขาบ่ว่าไปใส่รูปมา ไปใส่ของยายพรน่ะ เพิ่นต้องขึ้นตาหัง แล่นเข้าไปในโขงเจียม
เขาก็ลงเวลาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะนอนนะครับ เดี๋ยวผมตื่นมาอีกทีหนึ่งผมก็
ใส่รูปลง
จะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะตื่นตอนอยู่ตรงไหนนะครับ
แล้วก็
ไปว่างไปว่าง
ตรงนี้ก็เป็นอำเภอพยัคฆภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รถก็วิ่งมาเส้น มหาสารคามนะครับ แล้วก็มานี่ร้อยเอ็ดนะครับ ผมตื่นมานี่ ก็มาส่งคนนะครับ ก็ตี 3นะครับ จะตี 3นะครับตอนนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ยโสธรนะครับ สถานีขนส่งยโสธรนะครับ ก็ตี 4 ตี 4 ครึ่งแล้วครับ ก็ ผมไม่นอนแล้วครับ
เที่ยงคืนกว่าตี 1
นี่รถก็ออกจากบขส.ยโสนะครับ ก็จะไปเส้นอำเภอพนานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ไปเส้นนั้นนะครับ
ไม่รู้ ไม่รู้แกทำอะไรแก
ก็ผ่านมาหลายจังหวัดนะครับ ตั้งแต่นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ แล้วก็เข้าเขตจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เขตอำเภอยโสธร จะเข้าเขตอำเภอ พนานะครับ อำนาจเจริญนะครับ นี่ก็อำเภอพนานะครับ อำนาจเจริญนะครับ เขาก็มาส่งผู้โดยสารนะครับ จอดส่งนะครับ ที่อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะครับ นั่งรถกลางคืนมันไม่ร้อนครับ มันเย็นนะครับ ทั้งหนาวแอร์ด้วยครับ ก็ตอนนี้จะเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เข้าเขตจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทางก็จะเป็นทางสองเลนนะครับ รถสวนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีขนส่งนะครับอำเภอตระการพืชผลนะครับ ก็มาส่งคนที่อำเภอตระการพืชผลนะครับ แล้วก็ รถก็จะออกไปต่อนะครับ ไปที่อำเภอศรีเชียงใหม่ต่อนะครับ ศรีเมืองใหม่ครับศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้รถก็ถึงอำเภอศรีเมืองใหม่แล้วนะครับ ก็อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ศรีเมืองใหม่นี่ที่ท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่เคยมาเที่ยวนะครับ เห็นเขาบอกมานะครับ ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขนส่งอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็คนก็ลงหมดเลยนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีเลยนะครับ ไปโขงเจียมไม่มีนะครับ โขงเจียมเหลืออยู่3คนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็ จะถึงอำเภอโขงเจียมแล้วนะครับ ก็นั่งรถมา ทั้งคืนนะครับ ตั้งแต่ทุ่ม 20นะครับ ตอนนี้ก็7 โมงจะ8 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ถึงอำเภอโขงเจียมแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ นี่ก็ถึงอำเภอโขงเจียมแล้วครับ ก็สวัสดีนะครับ